ยังไงบ้างคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะบางพัฒน์จากหลังที่ท่านเสด็จ
ตั้งแต่นั้นมาเลย
เปลี่ยน
พอ40ก็ ทางหมู่บ้านและผมเป็นแกนนำไปรับธงพิทักษ์ป่าจากป่าสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถที่ตำหนักทักษิณราชินิเวศ พอปี44สมเด็จพระนางเจ้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านเสด็จมาประทับที่บ้านบางพัฒน์เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2544 24 ปี ลงรถแล้วก็เนี่ย ตอนนั้นผมอยู่ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่อยู่ที่ลานจอดรถ บ้าน ของที่ระลึก ลานจอดรถแล้วท่าน ลงสะพานแล้วก็มาถึงกลางสะพานก็ได้ปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยกุ้งสัตว์น้ำนานาชนิด แล้วก็เดินขึ้นหมู่บ้านเนี่ยอยู่ด้านฝาของสมเด็จพระนางเจ้าครับ ครับนี่ท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นพญาสัตบรรณ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2544 ตอน 5 โมงกว่า รู้สึกแบบว่า หมดกำลังใจที่ว่าจะ ทำงานทำการเพราะว่าหัวใจอยู่กับท่านมาตลอดแต่ว่ารู้ว่าท่าน ไม่อยู่ผมก็ หมด กำลังใจครับผมความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ท่านเสด็จมาแล้วก็คนในชุมชนคนต่างถิ่นก็มาในชุมชนเยอะ ผิดปกติครับผมจนกระทั่งถึงปัจจุบันให้ทำโครงการบล็อกวีขึ้น843 เมตร แล้วก็ธนาคารข้าว 100,000 บาทครับผม
ครับเป็นเส้นทางชมธรรมชาติใช่ไหม
เป็นเส้นทางชมเส้นทางในป่าชายเลนที่ ไปชม สิ่งธรรมชาติครับผม
ครับ
คำที่ท่านได้ตรัสว่าให้ชวนเขาไปปลูกป่าอย่างน้อยคนละ1ต้น และพอปลูกป่าไม่ได้ถ้าได้ป่าได้อย่างอื่นด้วยเช่นกุ้งหอยปูปลานานาชนิดจะมาวางไข่ในป่าชายเลนมาอนุบาลในป่าชายเลนเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาเราได้จับไปเป็นอาหารเหลือจากรับประทานอาหารได้ขายคำนี้ที่ว่า ไม่มีวันลืมจนกระทั่งว่า ไม่มีลมหายใจครับผม
หลังจากทราบข่าวท่านเสด็จสวรรคต มะรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เสียใจจ้ะ
ได้รับเสด็จ พระราชินีด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะจากวันนั้นถึงวันนี้เปลี่ยนยังไงบ้าง
เปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนแบบว่า เศรษฐกิจ ในหมู่บ้านก็
แตงโมยานัท